เป็นการลากอวนนะครับ ตอนนี้อวนลากปลา
เฮ้ยตามเท้าเขาเนาะ
ปลารวมหลายปลาระวังตามเท้า
อุ้ยร้องจัก
เนี่ยสองตาสองตา
ร้องจากเอาไป
เอาหลังดาว
คนตกปลา หนูตกไม่เป็นหรอกนะอยู่ใกล้บ่อหากินไม่เจอ
<laughs> ทำแค่ทำสวิงล่วงลงบ่อหยิบสวิงขึ้นมาก็ได้แล้ว
เออไม่เคยอ่ะ อยู่เป็นเดือนไม่เคยตกทีอ่ะ
ไปเยี่ยมมาหลวงมาเลยเดินมาหลวงมาว่างมาหลวงมาเลย
ได้ไหมสี่หัว ได้สี่หัวตัวนะแต่มันเป็นปลาใหญ่น้ำหนักมันดี
ดูมันโดดเห็นไหมเห็นไหม
ได้กินแก้ก่อน ขึ้นมาตัว เหมือนกัน
มาดูติ้งหน่อยสิ กลัว
<laughs> ถึงป่ะ
สบายสบาย
ตันหรือเปล่าเนี่ย
เกินนะ <laughs> เกินเลย
ไม่ใช่ปลาเล็ก
เพราะตัวหนึ่งมันไม่ใช่ตัวเล็กๆอ่ะ
โลว่า2
ตัวใหญ่
โล
แต่ว่าตัว
ต่ำโลครึ่ง
นี่แหละพวกกำลัง
สองหลวง
เบียดกันแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราจะเบียดกันเนี่ยไม่เท่ากันหมดเลยเห็นไหม
ตอนนี้เริ่มนะครับ เริ่มอวนมาใกล้ๆแล้ว
ได้ไหมนี่
เนี่ยเบียดกัน
ได้อะ นั่นหน่อย
เอาถวาย
เดี๋ยวดู
ถวายคงไม่มีถวายรอบแรกก็หมด
สมัยมีเยอะไหม
โอ้โห
นี่
เนี่ยตัวนี้5 โลแล้วตัวอย่างนี้ครับ
เอาหลักมาหลักมาทีม
เมื่อกี้นี่กระโห้เลย
นี่
นี่ปลาอะไร
นี่
กระโห้
ปลาอะไรวะเนี่ย
กระโห้
นะ
ปลากระโห้
กระโห้นี่ปลารวมมีทุกปลา
เนี่ยเมื่อกี้ได้ไปตัวหนึ่ง
ตอนนี้
เมื่อกี้ได้ไปตัวหนึ่ง ดึงตีนนั่นน่ะพอปล่อยดึงตีนนั่นพอดิ
เริ่มเอาเข่งมาใส่
ดึงตีนนั่นคนละตีนเออทีมเอาหลังเข้าปาก
อ่ะขยับออกมา
เอาหลังเข้ามา
นี่
ทีม
นี่
ทีมทางหลังนี่เบียดเข้ามาดิ โอ้โห
300 โล
โหนะ
โอ้โหครับไม่ใช่น้อยนี่ขนาดลากครั้งที่3แล้วนะเนี่ย
300-400แหละ
<laughs> ขนาดลากครั้งที่3
เอาหลังดู ดูปลากระโห
นี่ปลาโอ้โห กระโห้ครับกระโห้ยักษ์
นี่กระโห้เลย
กระโห้ยักษ์ครับ
กระโห้บอจาดิโอ้โหน่ากลัว
กระโห้ทั้งตัวเป็น ตัวใหญ่ก็เป็น 10 โลครับ
10 โลอ่ะ10 โล
ปักขึ้น
กระโห้นี่มันโตเร็วเหมือนกันนะ
นะ
กระโห้ที่นี่พ่อเอาเองนะพ่อเองกันนะ
ตอนนี้จะ
ถังอยู่ตรงนั้น
ปลาไปทำอะไรตอนนี้
ไหนจะไปปอก
จะไปปล่อยบ่อนู้นเดี๋ยวจะเอาไปให้นักตกปลา
ตกแข่งกัน
ตกแข่งกันครับ มีเต่ามาด้วย
มี
โอ้โหนั่นมีเต่าด้วย
ปุ้ย ไอ้ปุ้ย
รอบแรกมีไอ้ปุ้ยเยอะไหมครับไอ้ปลาในอ่ะปลา
ปุ้ยเยอะไหม
ไอ้ปุ้ยเนี่ยหมายถึง
สีเหลือง
เยอะไหม
ปลาปุ้มปุ้ยนะครับหรือปลาปุ้มปุ้ยเขาเรียกไอ้ปุ้ย
ในไงสีเหลือง
นี่เอามาจากอยุธยา
ปุ้มปุ้ยหรืออย่างหนึ่งเขาเรียกว่าไอ้ปลาในใช่ไหมตาแดงๆไอ้ในเรียกปลาในเรียกปุ้มปุ้ย
ใช่เป็นไร
เท้าลี่อยู่ไหนอ่ะ ลี่รองเท้าใส่อยู่ไหน
ทิ้งตักมาเลย ครึ่งหัวพอนะอย่าเยอะนะ
ต่อไปจะ
ช้ำ
ปึ๊บนะครับเอาลงเข่งแล้วครับตัก อันนี้ดูครับ เอาเข่งไปช้อน
เบาๆเดี๋ยว ไม่น่ากลัวไม่มีปลาดุกหรือปลาดุก
เราไม่ได้เนาะนะปลามันจะตายตาย
ครึ่งหัวพอลูกมัน จะ
เรายังไงก็ได้ปลาเขาสิ
โอ้ยเดินไม่ถึงกิโลไม่ตายหรอกมั้งปลา
ออลลี่
โอ้
ไว้
โอเคนะครับ
ก่อน
ไปใครไปกุ้งก่อนเซ็นไป
อ่ะเส้นอยู่นี่เดี๋ยวนี่เดินไป
หนักมากก็ต้องยกสองคน
เดี๋ยวไปเอาต้องแจ๊สไป
คนละหลัวหิ้วมาเลยไม่ต้อง
ไม่กระชากขึ้นเลย
คนละหลัว
เห็นปลานิลเนี่ยตัวเบลอเลย
ดูปลานี้เนี่ยเจ๊เขาสองตัว
ในหลัวเนี่ยตัวใหญ่
ดูบอล
อุ้ย
ระวังนะมาใส่ไอ้หัวนะ
หนูหน่อย
สวายดี
มีไหมไม่มีปลานี้นะ
มีสวายด้วย มีสวายมีเอนินยักษ์
เอาสองตัวสองตัว
ปัดขึ้นเลยปัดออกมาเลย
ตัวแดงๆอะไรนะปลา ส้มๆส้ม
ปลาในเดี๋ยวปลาคาร์ฟ
ไป
ๆอ๋อไอใน
อยู่มันมีปลาคาร์ฟด้วยอ่ะผมเห็นปลา
ขึ้นบ่าไปก็ได้
อ๋อมีครับไอ้ครับก็มีครับนั่นไงนั่นไง
คาร์ฟด้วย
ใช่ใช่ใช่
โอ้คนเดียวเลย
ขึ้นบ่าวไว้
ไปมานิดเดียวเหรอแค่นี้
ออกซื้อออกซื้อออกซื้อ เป็นไงครับรวมปลาโอ้กระโดด
โอ้ยมาเมื่อกี้นี่ตัวใหญ่นั่น
เอ้านี่ลากเที่ยวไหนเนี่ย
ของเน้นๆอ่ะ
สองรอบที่
ที่สอง
รอบสองแล้ว
สอง
สอง
โอ้รอบแรกนี่ปลากระพงตัวเบ้อเร่อเลย
ป๋าบอกให้ใส่บา
ถวายอ่ะตัวใหญ่
ใส่บาไปเลย
โอ้ยหล่น
กระโดด
หล่นตัวนึงเลย
เจ๊โยนในบ่อเลย
โยนใส่บ่อเลย
กระโดด